คู่ดับสนิท ยี่สิบสอง งวด ดับขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดับเลขท้ายสองตัวมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาเจอกันในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน กับแนวทางเลขดับแม่นๆ ดับสนิทคู่บน ดับสนิทคู่ล่าง สถิติดับสนิท ยี่สิบสอง งวดแล้วนะคะ ทีมงานจัดมาให้ชมเป็นข้อมูลในการลดต้นทุนกันค่ะ สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พร้อมแล้วที่จะนำเสนอ แต่ก่อนจะไปรับชม ก็ขอย้ำเตือนกันเหมือนทุกครั้งค่ะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่แนวทางเลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ละงวดให้มาดับสองตัวรางวัลที่หนึ่งหรือสองตัวบนค่ะ จำนวน ยี่สิบห้า ในงวด สิบหก มิถุนาผลรางวัลออก สาม สอง ผลรางวัลออก สามเก้าสอง ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม เลขดับคู่บนเทพสะท้อน ชุดดับคู่รางวัลที่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ให้ดับชุดบนได้แก่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด หกห้า หกหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง และ เก้าสาม เลขก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะ เก็บข้อมูลต่อที่ใบนี้ ดับขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมงานจัดให้สำหรับเน้นคู่ดับสิบหน่วยบนนะคะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม ดับขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดับเลขสี่ ทีมงานเราเน้นดับสนิทตัวชนเลขดับคู่ สิบ หน่วยบนนะคะ สำหรับแนวทางว่า สิบหก มิถุนาดับสนิทคู่ สิบ หน่วยบนได้แก่ หนึ่งเก้า สามเก้า เก้าหนึ่ง และ เก้าสาม ผลหลังบันออก สามเก้าสอง ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดใหม่นี้ หนึ่ง กรกฎาคม ให้ดับสนิทคู่ สิบ หน่วยบนได้แก่ สี่เเจ็ด สี่แปด เจ็ดสี่ และ แปดสี่ นั่นเองค่ะ ดับสนิททุกงวด สถิติมีอยู่จริงนะคะ แอดมินได้ลงให้ชมกันทุกงวด ดูตามภาพได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ดับเลขท้ายสองตัวล่าง สถิติก็มีอยู่จริงนะคะ แอดมินก็ได้ลงให้ชมกันทุกงวด สามสิบสาม งวด ดับผิดไป สอง งวด สำหรับผลงานล่าสุด งวด สิบหก มิถุนา ดับเลขท้ายสองตัวล่าง ให้ดับเลขเก้า ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์หก ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม ดับสนิทเลขท้ายสองตัวล่าง ให้ดับเลขสี่ มาต่อกันในส่วนของแนวทาง ดับคู่เลขท้ายสองตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเทพสะท้อน เป็นอีกชุดที่ให้ดับคู่เลขท้ายสองตัว จำนวน ยี่สิบ หาง มาดูผลงานล่าสุดในงวด สิบหก มิถุนาผลรางวัล ออก ศูนย์หก ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม ดับคู่เลขท้ายสองตัวล้านเปอร์เซ็นต์ของเทพสะท้อน ให้ดับที่เลขชุด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหนึ่ง สองห้า สามศูนย์ สามสี่ สี่สาม สี่เก้า ห้าสอง ห้าแปด หกหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก แปดห้า แปดเก้า เก้าสี่ และ เก้าแปด มาต่อกันด้วยเลขชุดดับล่างไม่น่าลงทุนจากแอสตางค์ ภาพอาจจะดูไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ สำหรับสถิติล่าสุดในงวด สิบหก มิถุนา ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออก ศูนย์หก ดับผ่านนะคะ สำหรับงวดใหม่นี้ หนึ่ง กรกฎาคม ดับล่างไม่น่าลงทุนของแอสตางค์พาปังรวย ให้ดับคู่ล่างที่เลขชุด สามห้า เจ็ดเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งเก้า หกสี่ สองสอง แปดศูนย์ สี่แปด ห้าหนึ่ง และ เก้าสาม นั่นเองค่ะ ของแอสตางค์ให้ดับตัวตรงและตัวกลับด้วยนะคะ ได้ตัวชนเลขดับล่างทั้งสามแนวทาง งวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม ชุดดับสนิทคู่สองตัวล่างที่เลขชุด สามสี่ สี่สาม สี่เก้า เก้าสี่ หกสี่ สี่หก สี่แปด และ แปดสี่ ขอสรุปย้ำให้อีกทีนะคะงวดหนึ่งกรกฎาคมนี้ ชุดดับสนิทสองตัวท้ายให้ดับที่เลขชุด สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดสี่ แปดสี่ และชุดดับสนิทเลขท้ายสองตัวล่างให้ดับที่เลขชุด สามสี่ สี่สาม สี่เก้า เก้าสี่ หกสี่ สี่หก แปดสี่ สี่แปด แปดสี่ มาปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยเลขดับหลักสิบล่างสูตรเบบี้จัง แอดมินทราบมาจากทีมงานว่าสูตรนี้มีสถิติมากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ใช้มานานแล้วและก็ยังเดินดีอยู่ มาดูสามงวดล่าสุดในงวดสิบหก พฤษภาให้ดับหลักสิบล่างเลขสอง ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดเจ็ด ดับผ่านค่ะ งวดหนึ่งมิถุนาให้ดับหลักสิบล่างเลขหนึ่ง ผลรางวัลเลขท้ายสองตัว สองศูนย์ ดับผ่านค่ะ และงวดสิบหก มิถุนาให้ดับหลักสิบล่างเลขสอง ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์หก ดับผ่านค่ะ สำหรับงวดนี้หนึ่งกรกฎาคม ให้ดับหลักสิบล่างเลขเก้า ส่วนผลรางวัลจะออกอะไรนั้นรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือเลขดับหลักสิบล่างสูตรอาจารย์เบบี้จังค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ได้โปรดใช้วิจารณญาณเลือกเลขดับจากสถิติที่ไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ เซฟเก็บไว้เทียบเพื่อลดต้นทุนกันได้ค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ และมาเก็บข้อมูลกันต่อในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.